ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกรานะครับ ปั่นจักรยานก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะฮะ แยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อที่จะปั่นจักรยานไป ที่บขส.จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เพราะว่ามีภารกิจนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วนะครับ คืนนี้ทางกลุ่มก็จะ แวะพักระหว่างทางก่อนที่จะเข้าตัวเมืองพิษณุโลกอีกหนึ่งคืนนะครับ
อันนี้ครับข้างหลังนี่ อะไรวัดอะไรนะ วัดผาซ่อนแก้ว
สัปดาห์ต้องคืนใช่ไหม
เป็น น้ำตกน้ำปอยนะครับ แต่ผมขออนุญาตที่จะ ขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็เลย บอกพี่เอว่าทริปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออำลากันด้วยวิวที่ผาซ่อนแก้วแล้วกันนะครับ แล้วผมก็แวบไปที่บขส.พิษณุโลกเลยนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า โดยสภาพของร่างกายและเกรงว่าจะปั่นแล้วเข้าไปเจอฝนนะ อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะครับ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่ารถทัวร์ จะหมด กี่โมงแล้วเราจะไปถึงกี่โมงนะครับ ก็เผื่อ เวลาเอาไว้ก่อนนะครับ รถทัวร์ที่จะนั่งไปกำแพงเพชรนะครับ พิษณุโลกกำแพงเพชร เป็นเที่ยวสุดท้ายนะ 5 โมงเย็นนะ แต่พนักงาน ไม่ชัวร์นะครับ ก็เลยบอกว่าให้ผมรอก่อนนะครับ ให้ใกล้ๆรถที่จะมาก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะซื้อตั๋วให้นะครับ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าจะยัดจักรยาน เข้าไปในรถทัวร์ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ยืนยันนะว่าต้องได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าก็เคยใช้บริการอยู่นะครับ แต่เพื่อความ สบายใจนะครับ เพราะว่า พนักงานก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ ก็รอเวลาแล้วครับ ช่วงนี้ก็ถือโอกาสพักผ่อนนะครับ ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ผมปั่นจากผาซ่อนแก้ว ถึงบขส.พิษณุโลกนะครับ Kingdom Tour นะครับ พิษณุโลกกำแพงเพชรนะครับ รถ เที่ยวสุดท้าย 5 โมงเย็นครับผม อีก 15 นาทีนะครับ รถจะเข้าบขส.นะครับ พนักงาน ก็เรียกให้มาซื้อตั๋วนะครับ ก็ ประสานกันเรียบร้อยแล้วว่ารถจักรยานสามารถที่จะ นำเข้าไปได้นะครับ ตั๋วโดยสาร 90 บาท ตั๋วจักรยาน 115 บาทครับผม
รถจะเข้าแล้วเหรอ
90กับ150
เป็นเท่าไหร่
อ้าว ตั๋วจักรยาน150ครับ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้บอก115 บาทนะครับ จริงๆคือ150ฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ไม่ติดหรอก บังอยู่เนี่ย
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เบิ้มนะครับที่ชวนมาออกทริปในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณ พี่เอนะครับที่เป็นผู้นำทริปนะครับ ก็ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับตั้งแต่เริ่มทริปจนกระทั่งจบทริปนะครับแล้วก็พี่เก่งกับน้าโชนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมปั่นกันนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ติดตามชมนะครับตั้งแต่ทริปวันแรกจนถึง วันนี้นะครับตั้งแต่วันแรกที่ นั่งรถไฟจากนครสวรรค์ลงลพบุรี แล้วก็ต่อเนื่องกันมาจนถึง วันนี้แล้วก็จบทริปกันที่สถานีขนส่งพิษณุโลกนะครับ ต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสนะครับได้ร่วมทริปกับพี่เอกับพี่เบิ้ม นาชูพี่เก่งนะก็จะ ไปร่วมทริปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คอยติดตามชมกันนะครับผม สำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับผม และเพื่อนๆสามารถติดตามชมทางช่องพี่เอได้นะครับ เสือเอพเนจรนะครับเป็นทริปของพวกเรานะครับที่ปั่น ร่วมกันนะครับตั้งแต่ นครสวรรค์ลพบุรี เพชรบูรณ์และพิษณุโลกนะครับติดตามรับชมได้นะครับ โดยสภาพของรถทัวร์นะครับ เราไม่สามารถที่จะนำจักรยานตั้งยืนได้นะครับเราก็เลย ตั้งนอนนะครับและสิ่งที่จะต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะครับก็คือมือเกียร์นะครับเพราะแฮนด์ของเราเป็นแฮนด์เสือหมอบนะครับ มือเกียร์เราก็จะต้อง ดูให้ดีนะครับ กลัวว่ามันจะหักนะครับจากการขนส่งนะครับโดยเรา ใช้กระเป๋านะครับรองท้าย รองตรงแฮนด์นะครับเพื่อป้องกันในจุดนั้นนะครับ แล้วก็เราลองอีกตัวนึงก็คือใบดิสหลังนะครับเป็นใบดิสเบรกนะครับ เราก็ใช้กระเป๋าจักรยานรองเช่นกันนะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งฮะ โดยทริปนี้เรา ไม่ได้ผูกจักรยานแต่อย่างใดนะครับเพราะว่ามันวางนอนเนี่ยใช้กระเป๋า เป็นตัวรอง
อันนี้จะไม่เปิดเลยเปิดครึ่งเดียว
นะ ไม่ให้แฮนด์
ครับผม
ไม่ให้มือเบรกโดนกับพื้นของตัวรถนะครับผม แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ